สวัสดีครับ NIKOM on the road นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เส้นทางถนนมิตรภาพนะครับ เลยสระบุรีมาช่วงจะเข้าหน้าโรงปูนซีเมนต์นะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับศรีสะเกษนะครับ ที่ผมไป เข้าเมืองมาประมาณ 3-4 วันนะครับ นี่เป็นทาง ขาไปโคราชนะครับ 2 ปีแล้วครับที่ไม่ได้ผ่านเส้นนี้นะครับ ก็ มาเก็บ บรรยากาศการเดินทางสวยๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นการเดินทางในวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก่อนขึ้นเขา ตรงหน้าโรงปูนซีเมนต์นะครับ จังหวัดสระบุรี รถค่อนข้างเยอะนะครับ ติดทุกช่วงนะครับ ช่วงที่ขึ้นสะพานตรงสระบุรีเลี้ยวขวามาก็รถเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงขึ้น เนินเขารถก็ชะลอตัวนะครับรถใหญ่เยอะนะครับ ในการเดินทางวันนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณ เกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะครับ ตรงนี้ เราเห็นหน้าโรงปูนนะครับ แล้วก็พระใหญ่อยู่ขวามือเรานะครับ ซึ่งใครผ่านไปทางอีสานก็จะเห็น คุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เห็นครับเศียรพระใหญ่อยู่ขวามือเรานะครับ สีทองทองนะครับ นี่นะครับรถชะลอตัว เป็นองค์พระ สวยงามเลยนะครับ ครับเส้นทางเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทาง เดินทางสู่อีสานนะครับ ทั้งอีสานใต้แล้วก็อีสานตอนบนนะครับ ซ้ายมือเราก็คือโรงปูนซีเมนต์นะครับ มีรถ10 ล้อแล้วก็รถ บรรทุกนะครับ เยอะแยะเลย ว่าจะชะลอตัวตรงนี้ตรงทางขึ้นเขานะครับ ชมบรรยากาศเส้นทางสวยๆนะครับวันนี้ ผมก็เก็บเส้นทางทั้งไปทั้งกลับนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับตอนวันที่เดินทางก็ถ่ายมาตั้งแต่ อุทุมพรพิสัยถึงสุรินทร์นะครับแล้วก็เก็บมาเป็นช่วงๆนะครับ อยากบันทึกไว้แล้วก็ให้ ถือว่าเป็นการเดินทางด้วยกันกับNIKOM ON THE ROAD นะครับ นี่สะพาน ข้ามโรงปูนนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเห็นทำถนนกันนะครับ ระหว่างการเดินทางขาเข้านะครับ ขาเข้ามาขาออกก็มีเป็นช่วงๆนะครับช่วงวังน้อยก็มีนะครับทำถนน บีบเส้นทางเหลือ3เลนบ้าง2เลนบ้างนะครับทำให้รถชะลอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเผื่อเวลานะครับติดทีก็สะสมท้ายแถวยาวมากนะครับเป็นชั่วโมงเลย ขึ้นเขาแล้วนะครับช่วงนี้ เทศกาลนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้อง แย่งกันไปนะครับออกซ้ายออกขวากันเป็นแถวเลยนะครับ ถือว่าเป็นเส้นหลัก ขึ้นเขาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็น เส้นทางที่สวยอีกแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยจังหวะการขับรถหรือว่าการเดินทางเราก็ต้องไม่ค่อยได้ชมวิวเท่าไหร่นะครับ ต้อง พยายามประคองรถนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ เซฟนะครับช่วงนี้ สวยงามนะครับ เลยไปจากนี้ไป ก็จะเป็นแหล่งขายของฝากนะครับ นี่ครับ10 ล้อก็อยู่เลนซ้ายนะครับ2เลน นี่ครับแหล่งขายของฝากซ้ายมือเราเป็นพวกน้องวัวละครับ ไม่แน่ใจว่าเอามาจากฟาร์มแถวๆนี้หรือเปล่านะครับ เห็นป้ายเป็นช่วงๆนะครับ นี่ครับเรา เขานิดเดียวนะครับเราก็ลงจากเขาแล้วนะครับ นี่ครับซ้ายมือเรามีขายของฝากนะครับ ให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับมีหลายร้านนะครับ ผู้ที่มี ชื่นชอบรสชาติของน้องวัวก็จอดซื้อตรงนี้แหละครับไปฝากญาติพี่น้องนะครับเวลาเดินทางกลับ นี่นะครับสวยนะครับช่วงนี้รถก็ดูโล่งๆนะครับขาลงเขา จากนี้ไปแล้วก็ จะเป็นมวกเหล็กนะครับแล้วก็กลางดง ตรงนี้ก็ทำข้ามแยกอีกแล้วนะครับต่อหม้อขึ้นมาแล้ว มารอบหน้าก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ สำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นขอบถนนเบียดมา ก็ก่อสร้างเป็นช่วงๆนะครับสำหรับถนน สระบุรีก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับหากใครจัดทริปมาที่นี่ก็ ไม่เลวนะครับวิวของที่สระบุรีนะครับ บรรยากาศนะครับ มีรีสอร์ทมากมายแล้วก็ ขึ้นชื่อก็คือกะหรี่ปั๊บนะครับดังมากที่นี่นะครับ นมนะครับ เทศกาลโคนม ครับ ลงเขาแล้วก็จะมี ร้านสเต็กชื่อดังนะครับตรงนี้ หากใครจะแวะทานก็ได้นะครับมีทั้งสอง ซ้ายขวานะครับแล้วก็ของฝากนะครับ มวกเหล็ก เลยไปก็เป็นกลางดงนะครับแหล่งผลไม้เยอะแยะเลยนะครับ ขายริมทางนะครับร้านของฝากแล้วก็ ไป ปากช่องนะครับ ครับเป็นช่วงระยะทางของการเดินทางนะครับผม ตัดมาเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็คือมอเตอร์เวย์นะครับอีก เป็นการเดินทางในถนนเส้นนี้นะครับที่ผม ถ่ายมาฝากนะครับ สำหรับ NIKOM on the road แล้วก็แฟนนิคมออนทัวร์นะครับการเดินทาง เรียกว่าเข้ากรุงเทพนะครับในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับ กว่าจะถึงตรงนี้ก็ผมใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงนะครับเพราะว่ารถติดตั้งแต่ต้นทางนะครับ ก็ถือว่าใช้พละกำลังเยอะในการขับรถในการเดินทางครั้งนี้นะครับ นี่ก็ถือว่า 3-4 ชั่วโมงแล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ความไวไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าน้ำมันก็30กว่าบาทนะครับดีเซล ช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับผมก็ใช้รถ ปิกอัพนะครับในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าไปกลับศรีสะเกษก็ 3,000 กว่าบาทแล้วครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับมาทีก็ต้อง คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับ เข้าเมืองแต่ละที เพราะว่าใช้งบประมาณเยอะขึ้นนะครับสำหรับ การเดินทางในแต่ละเส้นทางนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับหิวที่ไหนก็จอดแวะนะครับง่วงก็จอดล้างหน้านะครับแล้วการ ในการเดินทางนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ